สวัสดีครับ วันนี้ Dek Camper นะครับ มารีวิวนะครับ กระทะนะครับผมกระทะเคลือบนะฮะเป็นกระทะที่เหมาะสำหรับกับการแคมปิ้งนะครับ ที่เพื่อนๆนี่ต้องควรมีเลยนะครับผมสำหรับกระทะตัวนี้นะฮะมีความพิเศษเรื่องของตัวด้ามจับนะครับผมเป็นด้ามจับที่สามารถพับได้นะครับ แล้วก็ด้ามไม้เนี่ยเหมาะมากๆในการจับนะครับที่ถนัดมือสำหรับคนมือใหญ่ๆอย่างผมเนี่ยก็จับถนัดมือมากเลยนะครับหรือใครที่ใหญ่กว่าผมอีก ก็สามารถที่จะใช้เชือกพาราคอตนะครับ เอามาพันที่ตัวด้ามได้เลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับเป็นกระทะที่ทำความสะอาดง่ายมากนะครับแล้วก็มันจะไม่ค่อยติดกระทะนะครับผมมันก็จะไม่เหมือนกระทะที่แบบทั่วไปนะครับตัวนี้สามารถที่จะใช้ทิชชู่นะครับในการเช็ดชำระหรือใช้ทิชชู่เปียกได้เลยนะครับซึ่งมันเหมาะกับการที่เราจะไปแคมปิ้งโดยที่เราไม่ต้องใช้น้ำหรือใช้ซันไลท์ที่มันยุ่งยากนะครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับการทำความสะอาดของตัวกระทะตัวนี้นะฮะเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ฝอยขัดหม้อหรืออะไรเพราะว่ามันจะทำให้ตัวสารเคลือบกระทะเนี่ยมันหลุดได้แล้วก็ตะหลิวหรืออะไรเงี้ยควรจะเป็นพลาสติกหรือจะเป็นไม้จะดีมากนะครับการใช้งานก็ไม่ได้ยากครับและเตาที่ผมจะเอามาเป็นตัวอย่างนะครับจะเป็นเตาที่สามารถพับได้นะครับขนาดเล็กนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองวางดูนะครับหนึ่งคือตัวกระทะเนี่ยเวลาเราทำอาหารหรือเราวางของเนี่ยบางทีมันจะเอียงหรือมันจะล้มง่ายมากๆนะครับ คือเราต้องหากระทะที่มันพอดีกับตัวเตาเราด้วยนะครับการวางนะครับที่แนะนำเลยนะครับก็คือตัวด้ามนะครับให้หันไปทางสัน ของเตานะครับไม่ว่าจะด้านไหนด้านหนึ่งเพราะว่ามันจะช่วยให้ตัวกระทะเนี่ยไม่พลิกเนื่องจากตัวน้ำหนักของด้ามเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นไม้นะฮะมันอาจจะทำให้ตัวเตาเนี่ยพลิกได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการวางเตากับกระทะนะครับให้แมทกันนะครับผมคืออยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับลองใช้ดูนะครับมันพับเก็บสะดวกแบบ ง่ายมากๆนะครับผม โอเคครับก็ยังไงก็ขอฝากนะครับสามารถสั่งซื้อได้ใน Shopee หรือในเพจก็ได้นะยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับผมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ